ท่านผู้ชมครับ คุณสัญญาเธอยืนยันกับผมว่าได้เชิญดาราสตรี
ครับ
ที่เคยโดนผีหลอกนอกจอไม่ใช่ในหนังนะฮะ
นอกจอ อันนี้นอกจอครับ
โดนผีจริงๆหลอกมาร่วมรายการผมว่าท่านผู้ชมก็คงอยากจะรู้ว่าเป็นใครแต่ผมตื่นเต้นเป็นพิเศษเพราะว่าคุณสัญญาบอกว่า ดาราสาวคนนี้นอกจากจะโดนผีหลอกแล้วผีทำท่าจะ ทำไม่ดีไม่ร้ายปลุกปล้ำอะไรเธอด้วยเนี่ยผมว่าคงจะต้องน่าสนใจมากเธอคงเธอเป็นเป็นยังไงครับเธอ
ข่าวว่ามาอย่างนั้นนะฮะว่า
ว่า
ว่าเกือบเกือบเหมือนจะปลุกปล้ำอะไรทำนองนี้ครับ
มันน่าจะเชิญผีมาด้วยผมอยากสัมภาษณ์ผีมากเลยว่าเพราะอะไรถึงจะต้องปลุกปล้ำ
อันนี้ผมก็ต้องไปเรียนคอร์สไสยศาสตร์ก่อนนะครับมันคงจะนานนะฮะ
ครับงั้นเป็นใครให้อยากรู้จริงๆว่าเธอจะสวยขนาดไหนผีถึงจะไม่ใช่หลอกธรรมดานะจะปล้ำมาด้วย
คือคือไม่ไม่ทราบว่าจะอยู่ประเด็นไหนฮะแต่นี่เป็นหลักฐานชิ้นหนึ่งที่ยืนยันได้ว่าผีเนี่ยชอบหลอกคนในวงการบันเทิงโดยเฉพาะดารานะครับ
ครับ
งั้นเชิญพบกับเธอเลยนะครับ
ใครครับ
นี่คือคุณนิสาวงศ์วัฒน์ครับ
อ๋อ เชิญเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณนิสาเชิญเลยครับ
สวัสดีครับ เชิญได้เลยครับ
เชิญเลยครับ
สวัสดีครับ
คงได้คำตอบแล้ว
ฮะว่า
ว่า ไม่ว่าอะไรผีโดนหลอกที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรน่ากลัวต้องถามกันให้ละเอียดเลย
อืมเรื่องก็คงประมาณสัก
เหตุเกิดที่ไหน
สระบุรีค่ะไปถ่ายละครค่ะไปถ่าย
จังหวัดสระบุรี
สระบุรี
ละคร
ครับ
วันนั้นโจ้นอนหัวค่ำมากเลยคือถ่ายละครเสร็จใช่ไหมคะ
ครับ
ถ่ายละครเสร็จแล้วแบบคือบ้านบ้านเป็นรีสอร์ททั้งหลังเนี่ย ทีมงานดาราดาราดาราทั้งหมดนี่จะนอนชั้นบนมันเป็นจะมีสองชั้นแล้วชั้นล่างเนี่ยเขา ข้างล่างเนี่ยแหมว่างว่างจากถ่ายละครก็ อ่า
ป๊อกเด้ง
นิดหน่อยค่ะ
ครับ
แต่นี่ตัว
กิจกรรมกิจเล่นเกม
ครับครับ
ตัวตัวเจ้าเองเจ้าไม่ได้เล่นใช่ไหมคะเจ้าก็แบบเอ้ยอยากจะนอนนะก็ขึ้นไปนอนชั้นบน
อ่า นอนกี่คนฮะ
เอ่อคือจะนอนหันเท้าชนกันใช่ไหมคะ
สองคนในห้อง
นอนหันเท้าชนกัน
ไม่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 ได้สองคนค่ะประมาณสักเจ็ดแปดคนได้คือคือจะนอน
โอ้โหนี่คนพยานเยอะนะฮะอย่างนี้
ค่ะใช่ค่ะเยอะแต่เขายังไม่มานอนเพราะว่าเขาป๊อกเด้งอยู่ข้างล่างแล้ว
แต่เขายังไม่มานอนกัน ครับ
อ่าครับ
ก็โจ้ก็ขึ้นมานอนพอขึ้นมานอนปุ๊บเนี่ยโจ้ก็หันหน้านอนนอนนอนตะแคงไปด้านฝาผนังก็นอนเอ๊ะมันก็ยังนอนไม่หลับก็หันกลับมาอ้าวพอหันกลับมาแบบเจอเลยค่ะ
เจอเลย ช่างแต่งหน้า
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
แบบ ยืนอยู่ข้างบันไดแบบตัวใหญ่มากเลยแล้วแบบผู้ชายค่ะตัดผมสั้น
ผู้หญิงผู้ชายผี ผีตนนั้นผู้ชาย
ตัดผมจำได้ติดตาเลยคือผมสั้นๆแบบแบบสมัยโบราณนะแล้วแบบ
ไม่ได้ใส่แว่น
ไม่
สองปีก่อนผมยังไม่รู้จักเขาเลย
เหรอฮะ
ฮะ
แล้วไงฮะ
เรา เราแบบใส่ใส่ชุดแบบผ้าได้ดิบอะค่ะแบบสีคล้ำๆหน่อย
ไปดิบแบบในหนังมัมมี่อะไรอย่างนั้นใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่
สีคล้ำเหรอ
หาสีคล้ำๆคือ
มอห้อมมอห้อม
คือคือไม่ใช่สีขาวแบบทำแบบ
สีเทาๆ
หาสีสีออกมอมอนิดๆแบบแบบเก่าๆแล้วอะค่ะ
และสีหน้าเขาแสดงยังไงครับ
เขาเฉยมากหน้าเขานิ่งแล้วออกจากคล้ำๆคือตัวผู้ชายนี่ตัวใหญ่มากพูดแล้วขนลุกก็พี่จริงๆเลยนะเนี่ย
ครับ
แบบหน้าเขาแบบเขาเฉยเขานิ่งเลยอะ ก็มองโจ้ก็เอ๊ะ เราแบบปลายเท้าเนี่ยมันจะมีขวดน้องขวดน้ำเลยวางกันคือคือทุกคนจะเอาน้ำขึ้นมาใครจะทานก็เอาวางไว้
ครับ ครับ
อ่าฮะ
ก็ถามว่าน้ำขวดนั้นน่ะกินได้ไหมก็ถามโจ้ก็บอกว่าทานได้แล้วเสร็จแล้วแบบเขาก็มองอ่ะเขาก็หันมาจ้องโจ้แล้วแบบ เขาก็โดดพรวดเข้ามา
อ่าอ๋อตรงนี้เลยสิที่เป็นข่าวฮะฮะ
อ๋อนี่ที่ว่าผีเอ่อ
แล้วใช่แล้ว
ลักษณะกระโดดยังไงครับ
มีถอดเสื้อถอดอะไรไหม
คือ ไม่มีพี่ไม่มี
แล้วแววตาตอนเขามองอะแววตาเขาแบบกระลิ้มกระเหลี่ยหรือว่า
ไม่มี
ถึงตอนกระโดดเข้ามาแล้วฮะ
ใช่พอกระโดดขึ้นมาแบบคือคือมีความรู้สึกหายใจไม่ออกอ่ะโจ้ก็แบบปัดมืออย่างเงี้ยปัดมือทีนี้แขนเนี่ยไปโดนช่างแต่งหน้าคือคือไปโดนช่างแต่งหน้าช่างแต่งหน้าเขาก็แบบ
อืม
เอางัดโจ้ขึ้นมาเลยเฮ้ยโจ้เป็นอะไรใช่ไหมคะ
ครับ
ซึ่งซึ่งแล้วแบบพอตอนหลังเนี่ยโจ้มานั่งคุยกับเขาเขาบอกว่าตรงเนี้ยเขาเห็นตั้งแต่ที่โจ้แบบอึดอัดแล้วเป็นอะไรแล้วอย่างเงี้ยแต่เขาไม่กล้าเรียกคือเขาเขาพยายามดูว่าเอ๊ะเป็นอะไรนะคือ
อ๋อเขาเห็นเราตั้งนานแล้ว
ใช่เพราะว่าเขาก็ยังไม่หลับ
แต่เขาไม่เห็นปีศาจตนนั้นเขาไม่เห็นครับ
เขาไม่เห็น เขาไม่เห็นเขาก็แบบเรียกขึ้นมาใช่ไหมคะพอเรียกขึ้นมาโจ้ก็คุยให้เขาฟังเขาก็แบบ เอ้ยโจ้
หนาวไปเลย
นี่นี่แบบทุกคนคือพวกพี่ต้อยพี่ลาวันพี่ปิงพี่ภูที่ถ่ายด้วยกันนะคะนรกนรกอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาก็แบบ เอ้ยฝันหรือเปล่าละเมอหรือเปล่าเองอะอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมคือเขาแบบพูดไปต่างๆนานาโจ้บอกไม่ฝันนะไม่ได้ละเมอไม่ได้อะไรทั้งสิ้นเพราะเพิ่งนอนเพิ่งตื่น
แล้วเขาหายไปตอนไหนฮะเขาว่าเขาโจรเข้าใส่
ก็โจ้สะบัดโจ้สะบัดแล้วแบบเพื่อนปลุกขึ้นมาเรียกขึ้นมาใช่ค่ะแล้วแบบก็เป็นอะไรที่แบบกลัวก็เล่าให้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 ในทีมงานฟังทุกคนก็แบบสวดคาถาชินบัญชรกันสวดมั่ว
ร่างคุณแล้วอ๋อสะบัด แล้วเขาก็หายไปเลย อ๋อ ครับ
ฮะแล้วพี่ต้อยด้วย
<laughs> ต้น ใช่พี่ต้อยพี่ราวันนี่สวดแบบกับ
นำสวดเลยคุณพิลาวันนำเลยนะฮะ
ใช่กับฮะกับกับกับพี่เหน่งเมตตาก็แบบสับไปสับมาแล้วก็เอาพระคล้องคอ
แล้ววันรุ่งขึ้นมีการสืบไหมครับว่าบ้านหลังนี้มีประวัติความเป็นมาอย่างไรมีวิญญาณอะไรสถิตอยู่
อืมเจ้าไปถามเจ้าของรีสอร์ทเขาเลยซึ่งไม่ได้คำตอบเขาบอกไม่มีไม่มีอะไร
ครับ
อ๋อที่นอนนี่เป็นรีสอร์ท
เลย เป็นรีสอร์ทค่ะ
ครับ
ใหม่ๆเลย
อ่าฮะใหม่ๆเลยซึ่งตอนนั้น
ใหม่ๆเลย
ก็แปลว่าไม่มีอะไรที่เขาถาม
ยังใหม่ๆอยู่เขาบอกว่าไม่มีไม่มีอะไรเลยไม่มีโอ้คิดมากหรือเปล่าอ่า
เป็น อย่าง
ฮะ
เราก็เออ
คนงานก่อสร้างอะไรอย่างนี้เป็น
โอ้โหพี่ข้างล่างถ้าจะผ่าข้างล่างขึ้นมาได้นี่แบบแน่มากนะสิบกว่าคนเนี่ย
อืม
ผู้ชายตั้งหลายคนพี่ภูพี่ปิงนโลใช่ไหมทีมงานเล่นบอกเล่นกัน
เออเอออาจจะเป็นพี่ปิงพี่เปิงอะไรนี่ก็ได้นะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่เลยไม่ไม่ใช่เลยโอ้พี่ปิงบอก
อุตส่าห์ไปหาเสื้อผ้าดิบมานะแล้วไม่ค้นเสื้อ
ไม่ใช่
เออ
ไม่ใช่
แล้วไงครับแล้วไงแล้วได้เรื่องว่ายังไงว่าบ้านหลังนี้
เออเขาเขาบอกว่าไม่มีไม่มีอะไรคิดมากหรือเปล่าเจ้าก็ไปไปถามคนงานนะคะก็ไปถามคนงานพวกคนงานพวกทำสวนอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าทุกคนที่มาที่นี่จะเจอจะเห็นทั้งนั้นแล้วก็ถามว่ามาเนี่ยได้ไหว้หรือเปล่าอุ้ยตายแล้วใช่โจ้ไม่ได้ไหว้เพราะว่าปกติไปไหนนี่โจ้จะไหว้ก่อนเลยจุดธูปหาโจ้จะไหว้แต่วันนั้นไม่ทราบเป็นเพราะอะไร
ครับ อืม เจ้าที่เจ้าทาง เหนื่อยมากมั้ง
เหนื่อยหรือขี้เกียจหรือลืมหรืออะไรไม่แน่ใจไม่ได้ไหว้ก็แบบนอนเลยอาบน้ำเสร็จก็แบบนอนเลยอ่ะอยากพักผ่อนก็เจอแล้วแล้วทางทีมงานเขาก็ให้เจ้าจุดธูปบอกว่ากลับไปกรุงเทพเนี่ยจะไปทำเอ่อสังฆทานให้นะไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่ที่
ครับ
อาจจะเป็นแบบผีไม่มีญาติหรือว่าเป็นเจ้าที่เจ้าทางก็ดีอะไรอย่างเงี้ยถ้าถ้าเกิดทีมงานหรือว่าตัวโจ้เองเนี่ยทำอะไรผิดพลาดไปไม่ดีไม่งามอะไรเงี้ยก็กราบขอโทษด้วยแล้วจะสังฆทานทำบุญกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลไปให้โจ้ก็จุดธูปไหว้อย่างนั้นแล้วก็เป็นอะไรที่แบบหายแล้วก็หลายๆอย่างแล้วแบบคือทุกคนไม่ได้นอนเพราะโจ้แบบทุกคนก็กลัวค่ะ
เลยกลัวกันทั้งกอง
พี่ต้อยเองนี่สวดไปกลัวไปอะค่ะ
ครับ
แล้วแล้วยังค้างต่ออีกคืนหรือหรือเปล่าฮะหรือคืนนั้นแล้วก็คืน
สรุป
เออทีมงานทาค้างค่ะแต่โจ้กลับกรุงเทพแล้วตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาถ่ายละครเรื่องนี้จนกระทั่งจบโจ้ไม่เคยค้างที่นั่นอีกเลย
ต่อมา กลับแล้ว เสร็จก็กลับ
ดึกขนาดไหนก็ขับรถกลับกรุงเทพ
สรุปแล้วคุณนิสาเชื่อว่า เป็นผีมาหลอก
โจ้ว่าวิญญาณนะมีจริง แต่ไอ้ตรงนี้โจ้ไม่แน่ใจว่ามันเป็น
เราเหนื่อยหรือเปล่าเราเลยร่างกาย
มันมันเป็นเพราะ
ผม
อะไร
อะไร
ขอบพระคุณคุณนิสามากแล้วก็มีรางวัล จะถือลำบากนะฮะขอบพระคุณมากเลยครับที่ได้กรุณามาเล่าเรื่องท่านผู้ชมอย่าเพิ่งกลัวนะครับ
<laughs> ครับเพราะว่าจริงๆแล้วไม่มีอะไรขอบคุณครับ
เชิญครับ ขอบคุณมากครับคุณนิสาครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มากครับ